สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ณัฐพลิกชะตานะคะ กลับมาพบกับท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามในช่อง YouTube นะคะ ของอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ อาจารย์ณัฐพลิกชะตานะคะ สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ สอนอยู่ที่สมาสถาบันโหราศาสตร์ไทยสากล และชมรมสุวรรณคมคำนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ณ ตอนนี้ปัจจุบันสอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณนะคะ เพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ คงจะเริ่มในเดือนหน้านะคะ วิชาโหราศาสตร์ไทย แล้วก็ ทักษะยุคนะคะ วิชาทักษะมหายุคนะคะ แล้วก็ณวันนี้นะคะ อาจารย์จะมาให้ โชคลาภนะคะ ว่า ใครจะปังใครจะเฮงในในงวดวันที่สิบหกนะคะ แต่ละราศีทั้งหมดมีสิบสองราศีอย่างที่โชว์เห็นอยู่นี้นะคะ มีทั้งหมดสิบสองราศีราศีไหนจะมีโชคนะคะ ก็ติดตามกันไปนะคะ ดูดาวโชคลาภไปว่าลัคนาราศีไหน จะเด่นจะดังนะคะ จะได้กอบโกยเงินนะคะ เงินก้อนใหญ่เงินก้อนเล็กตาม ตามราศีตามดาวโชคลาภของแต่ละบุคคลนะคะคำว่าราศีลัคนาราศีสำหรับอาจารย์นะคะ ต้องมีเวลาเกิดเท่านั้นนะคะ ส่วนราศีไม่เอานะคะ ไม่เอานะคะ ก็คือก็คือลักษณะนี้ก็คือหมายถึงว่าเป็นเป็นน้ำจิตน้ำใจที่ ที่ให้แนะนำชี้แนะให้พวกเราว่า ควรจะนำตัวเลขแบบไหนมาเสี่ยงโชคนะคะ ในวันที่สิบหกนะคะ ดาวในวันที่สิบหกบนท้องฟ้าจะเป็นลักษณะอย่างที่เห็นนะคะ นี่คือดาวมฤตยูอยู่ที่สถิตอยู่ที่ราศีเมษนะคะ ส่วนดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่พฤษภนะคะ ดาวราหูดาวพุธดาวอาทิตย์ซึ่งวันนั้นจะย้ายราศีจะข้ามราศีในเวลาสองทุ่มนะคะ ในเวลาสองทุ่มจะมาที่กรกฎในวันนั้นแล้วนะคะ ในวันที่สิบหก แต่ณเวลา เวลาหวยออกก็คือประมาณ สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีโดยประมาณนะคะ ห้าสิบเก้าถึงสี่โมงเย็นนะคะ ดาวอาทิตย์ยังอยู่อยากจะข้ามราศีแล้วนะคะ ก็คือเนี่ยก็คือการให้ฤกษ์การอะไรอ่ะเราต้องระวังนะคะ ในในประเภทฤกษ์ใหญ่นะ ต้องระวังด้วยนะคะ ดาวข้ามราศีก็คือดาวสาลัมนั่นแหละนะคะ ถ้าพูดในทางโหราศาสตร์เกินไปพวกเราก็จะงงนะคะ ส่วนดาวพฤหัสยังพัก เมื่อยอยู่ในราศีมังกรนะคะ ดาวเสาร์นะคะ ถอยมาแล้วมาพักเช่นกันอยู่ในราศีธนูนะคะ ส่วนลูกนวางนะคะ เดี๋ยวจะจะดูให้คร่าวๆนะคะ ลูกนวางที่ดาวเสาร์ดาวเสาร์พักอยู่นะคะ จะพักอยู่ในนวางนะคะนวางนวางพุธนะ นวางพุธนะคะ ประมาณ ที่ สิบ สิบ เก้า สามองศาสิบ สิบประมาณสิบองศานะคะโดยประมาณนะไม่ใช่ได้ไม่ได้ได้ได้คำนวณโดยละเอียดให้นะคะดาวเสาร์นะคะในราศีธนูพักอยู่นะคะ อ่า ส่วนพฤหัสนะคะก็เช่นกันนะคะจะพักอยู่ข้ามราศีอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละเดี๋ยวพฤหัสก็จะถอยมาเจอ ดาวเสาร์นะคะณแต่วันนี้เป็นพูดถึงในวันที่สิบหกณปัจจุบันนะคะจะเริ่มต้นเลยนะคะดาวคนราศีเมษราศีเมษก็คือราศีนี้นะคะที่อยู่ที่อยู่มีมีมฤตยูสถิตอยู่นะคนลัคนาเมษนะตอนนี้เป็นยังไงนะคะโอเคโอเคเหมือนเหมือนในลักษณะที่แบบว่าอึดอัดมานาน <laughs> อึดอัดมานานเพราะว่ามีเขาเรียกว่าไวรัสนะวงกลมๆนี้เขาเรียกไวรัสนะคะสถิตอยู่นะคะไปอ่ะไปไหนมาไหนก็คือเหมือนกับติดติดอยู่นะคะตัวเองก็อยู่ในภพวินาศนะนะคะ อ่าถ้าวางเสร็จก็คือวินาศนะในวันนั้นยังไม่ได้ย้ายนะคะร่วมกับดาวพระเกตแนะนำนะคะแนะนำให้ไปหมั่นทำบุญหมั่นปฏิบัติหมั่นปฏิบัตินะคะอ่าจะได้จะได้ มีโชคมีลาภกับเขาส่วนดาวโชคลาภก็คือพระราหูกับดาวเสาร์นะคะอ่าโชคลาภละคนราศีเมษจะไปที่ไหนนะคะการเดินทางนะคะการเดินทางการทำงานในหน้าที่การงานนะคะอ่าจะเป็นดาวเสาร์กับดาวราหูนะดาวโชคลาภของราศีเมษนะคะอ่าให้ไปตามเอานะคะอยู่ที่ไหนบ้างนะคะอ่าดาวโชคลาภนะคะมันไปสถิตอยู่ที่ภพสหัชชะแล้วก็ที่ภพกัมมะของคนเมษนะคะก็คือเจ็ดกับแปดนะคะอยู่ที่ภพสหัชชะกับที่ภพกัมมะนะคะเพราะฉะนั้น แนะนำนะคะแนะนำว่าให้ตามเลขลาภะไปนะคะเป็นเป็นดาวอะไรบ้างนะคะ จะไปอย่างเร็วนะคะให้ตามเอานะคะจำเอานะคะจดจดใช้ปากกาจดก็ได้นะคะมันจะไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนลักษณะตัวเลขที่ออกมาบอกมาง่ายๆเป็นตัวเป็นตนเป็นคู่เป็นคู่นะคะต่อไปราศีพฤษภนะคะพฤษภนี้ก็คือตัวเองมั่นคงนะคะดาวมั่นคงแต่ว่าพักอยู่นะนอนอยู่บ้านแองแมงนะคะอ่าเพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีดาวสหัชชะนะคะอ่าสหัชชะมาร่วมด้วยนะมีเพื่อนมีฝูงนอนอยู่แต่มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะคะเป็นดาวจันทร์ซึ่งเป็นมหาอุดนะคะเกษตรกับอุดอยู่ด้วยกันวันนั้นนะคะโอกาสมีไหมการเงินมีไหมโอกาสมีแน่ๆนะคะคนพฤษภนะคะ มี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 ร้อยเปอร์เซ็นต์นะหาแบบไหนนะคะเจ้าเรือนลาภะของพฤษภก็คือเป็นพฤหัสพฤหัสอยู่ไหนเอ่ยพฤหัสอยู่ที่ มังกรนะคะให้เราตามเอาส่วนลาภะมีอังคารกับมีพระเกตมีสามกับเก้าว่างั้นเถอะนะตามเองนะพฤษภนะ มีโอกาสได้ตังนะนะคะ กับเพื่อนกับฝูงหาเอานะคะส่วนราศีต่อไปนะคะราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนนะไม่ใช่ราศีนะคะลัคนานะคะจะมีดาวนะคะมีดาวราหูมีดาว พุธมีดาวอาทิตย์ กลุ่มลัคนาอยู่นะคะ ส่วนดาวเจ้าเรือนลาภะ ก็คือ ราศีเมษนะคะเมษนะคะแต่มีวงกลมๆอยู่นะคะให้ตามเอาให้จับใส่เอานะคะแล้วลาภะก็คืออังคารเนี้ยเลขสามมันไปอยู่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นสามเก้านะคะสามอยู่กับเก้าแล้วอย่าลืมศูนย์นะคะที่เป็นเงินเป็นทองกระดุมพระนะคะกระดุมพระให้ดูที่กระดุมพระกับดาวลาภะกระดุมพระนะคะมาอยู่วินาศของคนมิถุนนะคะแบบนี้ต้องตามยังไงนะคะได้แล้วไม่ต้องไปบอกใครนะคะไม่ต้องไปบอกใครเงินก้อนใหญ่แล้วซ่อนไว้นะ เป็นดาวอะไรเราเห็นแล้วเนี่ยอยู่นานๆแล้วเป็นยังไงเนี่ยเนี่ยนะคะต่อไปนะคะเป็นลัคนาราศีกรกฎกรกฎ ตัวเจ้าเรือนเกษตรนะคะ วันที่สิบหกคนกรกฎมีโอกาสล้านเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่าตัวเองไปเป็นมหาอุดยิ่งใหญ่อยู่ในภพลาภะนะคะจะถูกหวยรวยเบอร์ได้ในวันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะ การเงินอยู่วินาศนะคะการเงินอยู่วินาศนะคะซึ่งเป็นอะไรคะเป็นราชานะคะตัวตนไปอยู่ลาภะได้แน่ๆได้แน่นอนนะคะ เจ้าเรือนลาภะก็เป็นเกษตรนะเพราะฉะนั้นตามง่ายๆนะคะหกกับสองนะคะต่อไปราศีลัคนาราศีสิงห์ยังมีโอกาสอยู่แต่เขาจะข้ามราศีแล้วนะคะเอาแน่เอานอนไม่ได้มันทำบุญนะคะมันทำบุญนะทำบุญแล้วจะได้อีกเพราะว่าคนราศีสิงห์งวดวันที่หนึ่งอ่ะได้เยอะอยู่แล้วนะคะได้เยอะเพราะอะไรตัวเองมาเป็นลาภะอยู่แล้วนะคะและเป็นราชาได้อย่างง่ายๆนะได้จากสังคมเพื่อนฝูงและเพื่อนให้จากเพื่อนฝูงด้วยนะคะ ส่วนวันที่สิบหกก็เช่นกันนะคะยังมีโอกาสอยู่นะคะเจ้าเรือนกระดุมพระนะคะก็มาอยู่ร่วมกันนะคะดาวพุธเลขสี่กับเลขหนึ่งนะยังตามได้อยู่การเงินตามมานะคะต่อไปนะคะลัคนาราศี กันนะอาจารย์กันอยู่เนี่ยนะคะ พอดี <laughs> พอดีมีมีอาจารย์ก๋วยเตี๋ยว มาช่วยดูแลอยู่นะคะอ่ะลัคนาราศีกันนะคะอ่ะเจ้าเรือนการเงินคือเลขหกนะคะเลขหกนะคะเลขหกก็คือราศีตุลนั่นแหละนะคะส่วนเจ้าเรือนลาภะก็คือเลขสองกันยังมีสิทธิ์อีกนะกันยังมีสิทธิ์อีกนะคะอ่านะคะ เพราะอยู่สุภะอีกเช่นเดิมนะคนราศีกันคนใกล้ตัวของอาจารย์ก็ได้อยู่นะคะ ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นลัคนาราศีกันก็ได้ สิงห์ก็ได้นะคะ เพราะอะไร เพราะเงินเขา นะคะ มาอยู่ตรงนี้สุภะ แต่วันที่หนึ่ง ลาภะมาอยู่ตรงนี้ อันนี้ลาภะมาอยู่ที่สุภะ เพราะฉะนั้นแก้โดยการยังไงคะ เดินทางไกลไปไหว้พระไปขอพรจากเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่านะคะ อ่า เทพที่เรานับถือนะคะ เป็นเทพผู้หญิงนะคะ จะให้เงินให้ทองนะคะ ให้โชคลาภของเราในวันนั้นเวลานั้นนะคะ เพราะอาจารย์ตั้งมาที่ สิบห้า ห้าเก้า ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ เพราะว่ารางวัลที่วันที่หนึ่งมันออกช่วงประมาณนั้นนะคะ ต่อไปนะคะ คนลัคนาราศีตุลนะคะ ลงมรณะ อ่า ทำไม ทำไมไม่ได้สักที ดาวการเงินเป็นยังไง ดาวการเงินมาที่ภพอรินะคะ มาที่ภพอริอยู่นะคะ ส่วนดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสมาอยู่พันธุนะคะ ดาวพันธุเลข เลขเจ็ด มาอยู่ที่สหัชชะนะคะ อ่ะ ตามไปทำบุญก่อนนะ จับหาเอาเจ้าเรือนลาภะ ซึ่งเป็นการเงินดาวโชคลาภของคนราศีตุลก็คือเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งอยู่ไหน เลขหนึ่งอยู่ที่สุภะนะ ทางไกลอีกเช่นเดิม เอากับเพื่อน หากับเพื่อนนะคะ หากับเพื่อนนะคะ อ่า เขาเรียกว่า แลกกัน อ่า เดินทางไปทำบุญปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็แลกกันอยู่ทางไกลนั่นแหละนะคะ อ่า เพราะว่าการเงินอ่ะ มันต้องมาจากการแก้ไขนะคะ มาจากการแก้ไข ต่อไปเป็นไปอย่างไวเนาะ บางคนอ่ะ มันใหม่อยู่นะคะ อาจจะยังไม่เข้าใจ อาจจะตามอาจารย์ไม่ทัน เพราะว่าเป็นหลักลักษณะของโหราศาสตร์ไทยนะคะ ต่อไปเป็นคนราศีพิจิกนะคะ คนราศีพิจิกนะคะ ตัวเองนะคะ ตัวเองณตอนนี้ ไปที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดินทางนะคะ ต้องเดินทางนะคะ วันนั้นนะคะ ส่วน ส่วนโชคลาภของ ของคนพิจิกอ่ะ จะเป็นดาวพุธเลขสี่ เลขสี่ไปอยู่ไหน เลขสี่ต้องไปที่ไหนคะ อ่า ไปมรณะก็คือไม่ไปจากได้จากการเดินทางนะ อ่า โชคลาภอยู่ที่การเดินทาง โชคลาภอยู่ที่การเจอจากการ อ่า อ่า ไปเจอ อ่า ไปทำบุญนะ ไปไหว้พระไปปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ถือมานะคะ ไปเสี่ยงดูนะคะ ได้ตัวอะไรได้เลขอะไรแล้วก็เอามานะคะ อ่า นะคะ ก็มีก็คือ ส่วนดาวการเงินของพิจิก ลัคนาราศีพิจิกจะเป็นดาวพฤหัสนะคะ ไปที่ไหนล่ะ มาที่สหัสช้านะคะ พักอยู่รออยู่นะคะ ต้องรอก่อนนะคะ เดินทางเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้นนะทำบุญเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้นไหว้พระเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้นนะคะสำหรับคนพิจิกนะคะ อ่านะคะต่อไปนะคะคนลัคนาราศีธนูนะคะธนูตัวเองมาอยู่มาพักอยู่ตัวเองเป็นดาวพฤหัสนะคะอ่ามาพักอยู่ที่เรือนการเงินนะคะอ่ามาอยู่ที่เสาสลับเรือนกันนะคะธนูนะคะงวดนี้มีโอกาสได้นะคะมีโอกาสได้เงินก้อนโตนะ เจ้าลาภะก็เหมือนกันนะคะ ราภะนะคะเป็นเกษตรนะคะเจ้าเรือนโชคลาภล่ะ ได้แน่ๆนะคะได้แน่ๆนะคะจากการเดินทางก็ได้จากการไปทำบุญก็ได้จากการปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะอ่านะคะคนลัคนาราศีธนูธนูมีโอกาสได้นะคะเป็นดาวสลับเรือนด้วยต่อไปคนมังกร อ่า คนมังกรเจ้าเรือนลาภะก็คืออังคารนะคะ อ่าเขามาอยู่ที่เรือน ลัคนาราศีมีนนะคะการเดินทางได้จากการเดินทางนะคะได้จากเพื่อน ได้จากการติดต่อได้จากการทำบุญนะคะมีมีมีดาวพระเกศร่วมด้วยนะคะถ้าคุณอยากมีโชคลาภอีกก็คือเหมือนงวดที่แล้วอ่ะนะคะ คุณก็ต้องไปปฏิบัติไปทำบุญนะ นะคะคนลัคนาราศีมังกรนะคะ อ่าตัวเองลงวินาศก็อาจจะไปไกลหน่อยนะอาจารย์ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะคะ นะคะอย่าอย่าเพิ่งทิ้งกันนะอย่าเพิ่งนั่งหลับนะคะต่อไปถึงมังกรแล้วถึงถึงมังกรแล้วใช่ไหมอาจารย์ อ่ากุมนะคะต่อไปเป็นกุมนะคะโชคลาภก็คือดาวพฤหัสอ้าวกุมพฤหัสอยู่อยู่วินาศนะคะ ก็แนะนำให้เช่นกันก็คือถ้าเกิดว่าให้ ลัคนาราศีกุมเนี่ยเบาหน่อยแล้วกันนะคะ ตัวเองมาอยู่ลาภะก็จริงนะคะตัวตัวเองอ่าไปอยู่ปุตตะก็จริงนะคะอ่าแต่ดาวโชคลาภดาวการเงินเนาะมันมันโอกาสเสี่ยงก็คือสูงมากนะคะจากการเดินทางการติดต่อการทางไกลเนี่ยอาจจะเป็นการทำบุญนะคะทำบุญนะคะส่วนลัคนาราศีมีนนะคะการเงินนะคะคนคนมีนมีโอกาสเลยนะคะมีโอกาสได้โชคลาภหรือว่าจากหน้าที่การงานนะคะได้เยอะได้สูงนะคะเพราะว่าตัวเองอ่ะยังอยู่ที่ลาภะอยู่เลยนะคะการเงินก็มาทับตัวเองอยู่นะคะ เลขที่น่าสนใจก็เลขสามกับเลขเก้านะคะที่น่าสนใจนะคะลองเสี่ยงดูนะคะ อ่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นทั้งสิบสองราศีนะคะอ่าโอกาสที่จะปังนะคะต่อไปเป็นราศีที่จะปังอันดับหนึ่งนะคะสำหรับงวดวันที่สิบหกก็คือราศีธนูนะคะราศีธนูนะคะ อ่าราศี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 แรกนะคะอันดับจัดเป็นอันดับหนึ่งเลยคือราศีธนูนะคะ ต่อไปก็คือราศีมีนนะคะราศีกรกฎนะคะอันดับสามนะคะ ก็ลองนำไปเสี่ยงดูนะคะ สำหรับคนที่มีเวลาเกิดก็จะรู้ลัคนาตัวเองนะคะ ถ้าไม่รู้ลัคนา <laughs> ต้องติดต่อส่วนตัวนะคะให้สามารถที่โทรเบอร์นะคะโทรติดต่อส่วนตัวจากเบอร์ แอด ไอ ดี ไลน์ มาก็ได้นะคะอาจารย์จะแนะนำนะคะ แนะนำ การตั้งดวงให้นะคะอาจจะมีค่าครูบาอาจารย์นะคะและก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะแนะนำในเรื่องโชคลาภให้นะคะดูดวงพยากรณ์ให้นะคะอันนี้มีค่าใช้จ่ายมีค่าครูนะคะนะคะ ราศีจัดมาก็คือมีสาม สามราศีใช่ไหมอาจารย์ให้ไปสี่ราศีก็ได้เพิ่มด้วยมิถุน นะคะมิถุนนะคะมิถุนได้นะคะเพราะว่า ธนูนะคะธนูอันดับสองคือมีนนะคะ อันดับสามอันดับสามคือกรกฎนะคะจัดอยู่ในกลุ่มนี้ใช้ได้อยู่นะคะ แล้วก็ มิถุนแล้วก็ตามด้วยพฤษภนะคะพฤษภก็ยังได้อยู่นะคะอันนี้ก็สามารถที่จะ ยังไงก็ไม่พลาดนะคะยังไงก็ไม่พลาดถ้าเรารู้ตามตามดาวได้ตามตัวเลขได้นะคะ ส่วนอย่างอื่นรายละเอียดอย่างอื่นนะคะถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ติดต่อติดต่อโดยตรงนะคะ จะมีก็คือรับพยากรณ์รับดูดวงให้นะคะ ส่วน อะไรอะคะอาจารย์อีกอย่างหนึ่งก็คือดวงพิชัยสงครามที่ตั้งอยู่เห็นไหมมีมีกล้องไหม ดวงพิชัยสงครามนะคะ อา อาจารย์สามารถที่อาจารย์นัดพลิกชะตานะคะสามารถ แก้ดวงนะคะแก้แก้ดาวเห็นไหมคะอาจารย์ได้ไหมได้นะโอเคนะคะก็คือ การพลิกชะตาโชคลาภนะคะให้โชคให้ลาภนะ จากร้ายกลายเป็นดีนะคะจากหนักให้เป็นเบานะคะ ใครที่มีใครที่ซื้อแล้วโอ้ทั้งทั้งที่ดวงมีนะคะไม่ไม่มีไม่ได้เลยนะคะสามารถปรับนะคะ คำนวณดวงนะคะยกดาวทั้งสิบองค์นะคะให้ขึ้นอยู่แนวในในระดับเดียวกันนะคะให้คุณมี ชีวิตที่ไม่ตกต่ำนะคะยกสูงขึ้นโดยการปรับดวงนะคะแก้ไขนะคะคำนวณดวงนี่คือหน้าตาของดวงพิชัยสงครามนะคะรายละเอียดการการทำดวงพิชัยสงครามนะคะก็คือมีวันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดนะคะ ของของเจ้าชะตาเองแล้วมาคำนวณมาสมผุดดาวนะคะ คูณบวกลบเอามาคำนวณให้สูงขึ้นนะคะ แล้วก็ล้อมรอบด้วยพระคาถาพระหุงนะคะบทพระหุงนะคะแล้วก็บทนี้ก็คืออิติปิโสร้อยแปดครอบดวงชะตาให้ให้ท่าน หนึ่งแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ป้องกันสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายนะคะ ข้อสองนะคะคือคือศัตรูคู่แข่งด้วยนะคะข้อสามก็คือโชคลาภข้อที่สี่เงินทอง ข้อที่ห้าก็คือความรักนะคะ นะคะการเงินการงานตามมามันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครใคร ก็คือที่อาจารย์ทำก็คือจะมีจะมีบล็อกนะคะจะมีบล็อกแล้วก็คำนวณนะคะแล้วก็พอคำนวณเสร็จลงดวงเสร็จก็จะให้พระอาจารย์ท่านสวดนะคะสวดก็คือเป็นบทสวดนะคะเริ่มจากที่หนึ่งวันพระนะคะถ้าใครรีบอยากรีบไปบูชาก็ได้หนึ่งวันพระก่อนนะคะหรือบางคนก็เอาเลยอาจารย์นานๆไม่เป็นไร สามวันพระก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ นะเพราะฉะนั้นน่ะก็แล้วแต่คนนะคะแล้วทุกปีทุกปีก็จะมีไหว้ครูนะคะก็จะได้นำดวงนะมีลูกศิษย์ลูกหาที่ทำไปแล้วนำดวงเข้ามาไหว้ครูนะคะไหว้ครูใหญ่นะคะก็จะทำเขาเรียกว่าเพิ่มพลังให้เราแข็งแรงมากขึ้นเหมือนกระตุ้น นะก็เขาเรียกว่าจะขลังในตัวนะคะจะช่วยให้เรา กลับร้ายกลายเป็นดีชีวิต ไปในทางที่ดีนะคะส่วนส่วนบล็อกเริ่มต้นนะคะที่ก่อนที่จะมาเป็นรูปร่างนะคะ อันนี้ ที่จะมาเป็นรูปร่างก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะเป็น เป็นอักขระลงด้วยกระดาษแล้วก็มาลงด้วยบล็อกแกะบล็อกนะคะถึงจะมาทำเป็นแผ่นแบบนี้นะคะจากครูบาอาจารย์นะคะท่านเขียนนะคะเป็นภาษาบาลีสันสกฤตนะคะอ่าเป็นบทพระหงส์ล้อมรอบนะคะเนี่ยค่ะ นะคะแล้วก็อิติปิโสร้อยแปดอยู่ใจกลางนี้นะคะแล้วนอกจากนี้ก็คือจะเป็นตัวเลขที่อาจารย์คำนวณดวงขึ้นนะคะ อ่าหนุนหนุนดวงเรานะคะ ให้ชีวิตเราดีขึ้นให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะจากร้ายกลายเป็นดีดาวใดดวงใดองค์ใดที่มันเสียเราก็ปรับให้มันดีขึ้นนะคะดาวดาวดาวดวงใดองค์ใดที่มันดีอยู่แล้วก็ทำให้เราดียิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็คือคำว่าดวงพิชัยสงครามนะคะทำให้ชะตาพลิกกลับร้ายกลายเป็นดีนะคะ อ่ากับคือเหมือนกับว่าดวงที่เกิดมาตั้งตั้งว่าจะรวยจะรวยอยู่แล้วอ่ะนะคะรอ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 แล้วรออีกมันติดอะไรนะคะสามารถแก้ได้นะคะใช้วิธีแก้โดยการปรับดวงนะคะปรับ คำนวณดวงดาวเวลาเราเกิดนะคะเวลาเกิดวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดคนเราอ่ะมัน มันมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะมันแก้ไม่ได้แต่เราสามารถที่จะปรับนะคะปรับดวงปรับดาวในเวลาเกิดให้ที่มันร้ายๆให้กลายเป็นดีได้นะคะ จากแคล้วคลาดปลอดภัยก็กลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดเลยร่ำรวยความรักสมหวังชีวิตครอบครัวสมบูรณ์พูนสุขนะคะยศถาบรรดาศักดิ์ก็เลื่อนนะคะคนที่เป็น รับราชการนะคะชั้นตำแหน่งไม่เคยเลื่อนสักทีนะคะ ย่ำอยู่กับที่ เจ็ดแปด ปีอย่างเงี้ยพอได้ดวงไปก็เก็บสถิติมาแล้วนะคะบางคนบุญได้บุญเยอะพอมีเสร็จเลื่อนปั๊บเลยนะคะภายในห้าวันภายในเจ็ดวันนะคะก็เห็นผลมาแล้วนะคะ พิสูจน์พิสูจน์มาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าสนใจนะคะถ้าสนใจ ให้ติดต่อ อาจารย์ณัฐพลิกชะตานะคะเบอร์โทรศูนย์ หก สาม หก สี่ เก้า หก ห้า หก หก ไอ ดี ไลน์ นะคะศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้านะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ พวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์หรือบ้านดาวนำโชคนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ รักกันไปอยู่ดูแลกันไปนะคะกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ จากที่น้ำจิตน้ำใจจากครูบาอาจารย์ที่ที่ให้คำแนะนำพวกเราไปนะคะ เดี๋ยวก็พบเจอกันอีกนะคะในใน ในเขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์ในในช็อตหน้านะคะนะคะในตอนหน้านะคะะเพราะฉะนั้น วันนี้ โชคดีร่ำรวยกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ